สวัสดีจ้า แดดร้อนๆบ่ายสองพี่น้องค่ะ แดดมากเลยคุณลิลลี่เพิ่นไปเปิดประตูพี่น้องค่ะ แดดร้อน
สวัสดีครับพี่น้องนี่เฮากาพาแม่หมอนไปหาเฮ็ดคงเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้อง หาเฮ็ดบริเวณใดงามๆให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> บู๊แม่งเนาะวันนี้บางทีเลยบ่
ๆไปพี่น้องมันก็สิไปซื้อข้าวนำข้าวกินเบิด
ไป หาซื้อข้าวซื้อน้ำ
ข้าวกินเบิด
พาพี่น้องไปเห็นเนี่ยงามๆอืม
จะไปซื้อข้าวนะคะ จะไปซื้อข้าวเหนียวเนาะบ่มีข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียวเบิดพี่น้องค่ะ อืมไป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 แดดร้อนไปเลยค่ะบัตร
โอ้คนลุงแล้วก็ออกรถมาพร้อมเฮาเลย
ค่ะ
แล้วก็สิไปธุระเพิ่นคือกันมาเนาะ
แดดค่ะ สวัสดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
แม่คอยในงามตลอดเลยพี่น้องเลย <laughs> สวยงามตลอดเลยแม่คอยนะ
ไปข้างนอกพี่น้อง
อืม
ลูกข้าไปละไป
ไปหา
ก่อนบัด
หาซื้อหันซื้อนี่พี่น้องค่ะ
สิไปหาหยังมากินกินหยังโอ้ไปหลินอยู่ไสยังบ่จัก ไปน้ำลูก
อืม
สบายดีพี่น้องมาลงตลาดพรเพชร
สวัสดีหน่อย
มาสวัสดีค่ะ สวัสดีอีกแล้วพี่น้อง
เออพาพาเซนี่ เราตลาดเลยค่ะพี่น้อง ตลาดพรถาดรถผิดอีกแล้ว
แม็กเขาจะดูใจแม็ก ลืมแม็กแล้วลืมแม็กแล้ว
คนร้ายอีกแล้ว <laughs> คนร้ายอีกแล้ว
ไปเด็กกินนมสตอกัน
อ๋อ
มันที่รอ
ขอถ่ายหน่อยเด้อ ห้ามต่อ
โอ้อะไรกันทั้งอาหารซี
น้องวัว
ใส่ตาง่ายๆ แถมให้ ว้าวมึงปลาตองพี่น้องมึงปลาตอง ใหญ่ขนาดเนาะ
ตลาดกินเนาะ
แม่ ลาบตัวใหญ่ๆนะกินบัดตำบล
อ่ะ <laughs>
กินทั้งลูกกินหมดตำบล อืมเสือนี่ก่อนเด้อนี่ เสือต้มข้าวเปียก กระเทียมเจียวเดี๋ยวนี้เนาะ กระเทียมเจียวหอมเจียวพริกข้าวย่างบ่ได้เฮือน
เบิดแล้วจ้า เอาเลย
แต่ต้มข้าวเปียกมาแรงต้มข้าวเปียกสู้กิน
อ่า ไปทำหมอผัดไปหาซื้อของกินเพิ่น จ่ายตังค์อ๋อ เดินเดินเดิน
ผักหอมเข้าด้วยยัง
เอาเลย มันก็อยากเบิดเบิดแน่
ได้แล้ว
มาเอาเนาะอ่ะ เป็นหน่อไม้ต้ม
จ้าคือสิบบาทอะไรนะ ปลาอย่าง
อืม เอ๊ะ สะออนเฮ็ดข้าพเจ้าค่ะนะ อืมเฮ็ดตาโปก็มี
เฮ็ดอีหยังก็อันนั้นเฮ็ดตา
<laughs> กินเอิ้นเฮ็ดตาโป
เฮ็ดตาโล
<laughs>
ร้อยแปดสิบ
อืมหอยหอม
น้องงัวเนี่ยเนาะ ห้างต่อแล้วมันต่อ
มันก็ออกมาใหม่ๆบ่ตอดดอก <laughs>
พักอีหยังอันนี้
พระนำไหล คือคักแท้
เอาซื้อถั่ว
ใหม่ๆจ้า
ถุงเท่าไรคะเนี่ย
ถุงละซาวข้าวโพดถั่วก็ซาวค่ะ
เอาสองถุง
จ้า ถั่วดินในเต็มนะครับ
บ่เอาค่ะ
เอาถั่วได้ไหม จ้า
แค่นั้นแหละ
สี่สิบบาทจ้า
เอาแต่สาลี
ขอบคุณจ้า
บ่จักแนวสิซื้อเนาะ <laughs> ย่างเลาะไปล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย โยเกิร์ต
เฮ็ดกัน
อืมเห็ด
ซื้อข้าวเหนียวน้ำเก่ง ขอบคุณค่ะ มาเด้อมาเด้อซื้อข้าวเหนียวอยู่ซื้อข้าวเหนียวอยู่ ยัง ต้มหอย ต้มหอยเนาะ
จ้า
บ่อยากกินข้าวเหนียวนะเอาสามสิบบาทให้เนี่ย
อันนี้ไส้กรอกอ่ะ
อันนี้แกงเห็ดละโงกอันนี้แกงหวาย ซื้อให้แน่ซื้อรถให้แน่
แกงใส่ยังนี่
ใกล้ๆบ้าน
ใกล้ๆบ้าน
ใหญ่ แกงเห็ดละห้าบาท เห็ดละโงก
เอาสวยแกงไว้
<laughs>
ขอเอาสามสิบกับพ่อเด้อ
แม่ค้าสวยสวย
บ่บ่เห็นเถิงเขาก็คิดถึงเจ้า บ่ได้ บ่ได้นางมา มีกินน้อยๆก็บ่มา น้อยๆก็บ่เห็นเถิงแล้วลูกสาวเจ้านะ ใหญ่แล้วได้อหั่นนะ ใหญ่อยู่ จักกำข่อยได้มากรุงเทพข่อยจำข่อยบ่ได้ จำได้อยู่บ่เห็นข้ามตลอด อ๋ออันนั้นหาซื้อ
ของเยอะ แต่ตั้ง
อ่า อันนี้แถม แถมมาอีกบัดนี้โอ้ยแถม
แม่ค้าแถมอีกเลยค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
น้อง หลาน จ้า ลูกเอื้อย โบโบโบบ่ได้คนละคน กับมันซัก
<laughs>
บ่ได้บ่อยากได้ ไม่คนบ่อยากจะมาบังคับให้ซื้อ
เลาะไป แล้วจะกินอะไร
ขอบคุณก็มี
อืม
อืมหมักทุเรียนเหรอบ่มีขายเนาะ
ทุเรียนเบิดแล้ว
อ๋อ
จะมากินทุเรียนบ่
เออ ไปซื้อทุเรียน
ทุเรียนผัดหายเหรอ ดูดูหอยแครง
เอาสองกำ เอาผักอันนี้นำ อืมเป็นงานวันนี้ก็จะเป็นงานแล้ว แค่นั้นแหละค่ะ เออเอานี่เอานี่น้ำอันนี้ค่ะ เอาปะ เป็นห้าสิบเหรอคะ เหลือสามสิบ บ้านมันออกไปข้างนอก
ออกข้างนอกว่า
ว่าเจ้าซื้อแล้ว นั่งกินอยู่เฮือนก็เต็มเฮือนอยู่
นะอ่า
พักมาไว้ตรงกระเปียก
โอเคจ้า
พาแม่มา ฮอดโค้งแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้แม่แล้วก็ได้ถ่ายคลิปเล่าเด้อพี่น้องเพิ่นสิพาพี่น้องกินหยังไปเบิ่งในช่องแม่หมอนคนใจสู้พุ่นล่ะแต่บ่าวเพชรกาดพาแม่มาแล้วก็ไปจ่ายตลาดมา จ่ายตลาดไว้ไปกินอยู่เฮียนเฮาพุ่นล่ะได้ไปตลาดเพิ่นก็ให้ลิลลี่ถ่ายกล้องให้น้ำมนต์ก็ไปจ่ายตลาดมาแล้วตอนต้นคลิปแล้วพี่น้อง ไปไหมเฮาไปนั่ง ตรงไหนแม่
ริมโค้งพระอาจารย์
ริมโค้งพุ่นเนาะ ไอ้หน้ามีหยังหอยมาอยู่หั่น น้ำโอเลี้ยงอ่อนแม่น้ำเจ้าขวมเด้อ อืม ไปพี่น้องเอาสาดไป พูนหลานปัญญามาดังผลละมาหน้าครับลินลี่พี่น้อง ที่นี่ก็มีคนมานั่งเล่นคือเฮ้านะพี่น้องเห็นว่าทางพุ่นมันเอารถรถยังรถสิบล้อรถพ่วงมา พระเจ้าก็มาหาปิกนิกกันกับพ่ออ่อนนะ ไป แม่แล้วก็เตรียมข้าวของแล้ว ส่วนบ่าวเพชรก็ที่มาจบคลิปนี้เด้อพี่น้องขอบคุณการที่ตามรับชม กินหยังแซ่บๆเบิ่งในซ่อง แม่หมอนคนใจสู้พุ่นเด้อพี่น้อง สำหรับบ่าวเพชรกับจิลาไปก่อนแม่ไล่คลิปให้พ่อเนี่ย ดีจ้าให้แน่บ่ได้ยินพี่น้องโอ้ยบ่าวเพชรตกตุ่ม
ลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องพากันนั่งเล่นกันชมบรรยากาศริมโขง
<laughs> ครับ โอเคครับพอมาคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายค่ะ